ปู่อยากบอกอะไรเรานะคะ วันนี้ก็ขออนุญาตอัญเชิญพ่อแก่นะคะ มาทำนายทายทักให้ทุกคนนะคะ ก็ตั้งจิตอธิษฐานขอพรปู่กันนะคะ ขอให้ทุกๆคน สำลิดผล ดังใจปรารถนา คิดสิ่งใด ปรารถนาสิ่งใด ขอให้สำเร็จ ขอให้มีวาจาสิทธิ์ วาทศิลป์ คิดทำสิ่งใด ปรารถนาสิ่งใด ขอให้ได้สิ่งนั้น ตามเจตจำนง ด้วยเธอ มาเรามาดูกันเลือกมาหนึ่งใบนะคะ เลือกมาหนึ่งใบว่า โอ้พ่อแก่อยากบอกอะไรเราบ้างนะคะ พ่อแก่อยากบอกอะไรเราณเวลานี้อยากบอกอยากเตือนอะไรเรา เลือกมาหนึ่งใบนะคะ ใบที่หนึ่งใบที่หนึ่งนะคะ บ่งบอกถึงว่าหลังจากนี้สิ่งที่เรากังวลเราคิด หรือบางสิ่งบางอย่างที่เรารอคอยคำตอบอยู่ เราจะได้รับข่าวดีเร็วๆนี้นะคะ ไม่ว่าเรื่องงานเรื่อง การศึกษาหรือใดๆก็ตาม หนูจะได้รับข่าวดีนะคะ ได้รับข่าวดีข่าวเป็นมงคลเร็วๆนี้แน่นอนค่ะสำหรับใบที่สอง สิ่งใดที่เรารู้สึกว่าเราไม่สบายตัว เรารู้สึกว่า เอ๊ะทำไมเหมือนมีคนมองอยู่ตลอดเวลา ทำไมเรานอนไม่สนิท เรารู้สึกแปลกๆ ในเรื่องอารมณ์คิดมากคิดเยอะหรือไม่สบายตัวในช่วงนี้นะคะ มันมีบางสิ่งบางอย่างที่เกี่ยวกับอารมณ์ เกี่ยวกับสิ่งที่หากันจนเจอหรือใดๆก็ตาม ข้อแนะนำคือหนูต้องขอขมากรรม จุดธูป16 ดอกขอขมากรรม นะคะ ไม่ว่าเราทำอะไรผิดพลาดไปพลั้งไป มันเกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะลูกหนูอาจจะพลั้งปากพูดไป สมมุติมีใครบอก เฮ้ยที่เนี่ย ขลังมากเลยนะ ที่เนี่ยดีมากเลยนะอะไรเงี้ย แต่ว่า บางทีเราจะอาจเผลอไปว่า เฮ้ยใช่หรอ จริงหรอ หรืออาจจะเป็นพันธสัญญาใดๆก็ตาม หรือตัวหนูเองเนี่ยไปติดคำมั่นสัญญาอะไรไว้หรือเปล่า เลยทำให้รู้สึกเหมือนนอนไม่ค่อยหลับ ไม่สบายตัวรู้สึกมีคนมองอยู่ตลอดเวลา นะคะ ถ้าเราอยากรู้เราสงสัยอะไรก็ลองมาเปิดดวงดู แต่ถ้าเรารู้ว่าคือที่ไหนหรือลืม ก็ตั้งโต๊ะขอขมากรรมกันเลยทีเดียวนะคะ แล้วเดี๋ยวทุกอย่างจะคลี่คลายจะผ่อนคลาย เพราะว่าอันนี้มันคือการทวงถามถึงสัจจวาจาถึงคำพูดที่พูดไว้นะคะ ต่อไปสำหรับใบที่3ใบที่3สิ่งที่ต้องเตือนคืออุบัติเหตุสุขภาพให้ระวัง ในช่วงเดือน2เดือนนี้ให้ระวังเรื่องอุบัติเหตุนะคะ ถ้าสมมุติเราคนขับรถอยู่แล้วให้ระวังยิ่งขึ้นเลยนะ อุบัติเหตุสุขภาพต้องระวังเยอะๆ การทะเลาะวิวาทการมีปากเสียง เมื่อไหร่ที่ทะเลาะกับใครก็ตามให้เรา รู้เสมอว่าเราเสียเปรียบ อย่าทะเลาะ ลดอารมณ์นะคะ ส่วนเรื่องการเสริมเรื่องถ้าสมมติเราไม่อยากให้อุบัติเหตุนี้เป็นอุบัติเหตุที่ใหญ่ ทำให้หนักกลายเป็นเบา หรือโรคภัยที่เจอให้หนักกลายเป็นเบาแม่แนะนำคือไปบริจาคเลือด บริจาคโลงศพ งดเคี้ยวเนื้อสัตว์ 15 วัน ทำ3สิ่งนี้อย่างใดอย่างหนึ่งเดือนละ1ครั้งหรือเดือนหรือถ้าเป็นไปได้ที่เรารู้สึกว่า มันเริ่มทำแม่งแล้วทุกอาทิตย์อาทิตย์ละครั้งก็ได้ลูก นะคะการทำบุญการให้ชีวิตไม่เสียหายมันคือมงคลกับชีวิตหนูทั้งนั้นนะคะสำหรับใบที่3ใครได้ใบที่3ต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะเป็นเหมือนลางบอกเหตุให้ระวังเรื่องสุขภาพและอุบัติเหตุแม่ฝากไว้ด้วยสำหรับใบที่3